สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง 10 อันดับ iPhone ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นสาวก iPhone หรือเปล่าครับ ตอนนี้รุ่นใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ และก็มีคุณสมบัติที่น่าใช้จริงๆ ครับ และในปัจจุบัน iPhone ออกมาหลายรุ่นมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่ารุ่นไหนยอดนิยมที่สุด และมาดูกันว่ายังมีรุ่นไหนที่ยังน่าใช้อยู่ คุ้มค่าคุ้มราคา และประสิทธิภาพไม่แพ้รุ่นใหม่ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ ยอด search ค้นหาใน Google Trend มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด iPhone ทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจ iPhone รุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบัน iPhone ออกมามากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายราคา ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด 10 อันดับ iPhone ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ 10 iPhone SE Gen 3 ครับ ขอเปิดคลิปด้วยน้องเล็กที่สุดของค่าย แต่ก็อัดแน่นด้วย CPU ทรงพลังอย่าง A15 Bionic ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้ใน iPhone 13 เลยทีเดียว ดังนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องประสิทธิภาพการทำงานและความลื่นไหล ถึงแม้จะมีกล้องให้มาเพียงแค่ตัวเดียว แต่ก็เป็นกล้องเลนส์มุมกว้างที่มีความคมชัด 12 ล้านพิกเซล และยังสามารถปรับระยะชัดลึกในโหมดบุคคล และถ่ายวิดีโอระดับ 4K ได้ หน้าจอเป็น Retina HD ขนาด 4.7 นิ้ว มาพร้อมกับปุ่มโฮมแบบใหม่ Touch ID ได้เร็วขึ้น ปลดล็อกได้ง่าย และตัวปุ่มมีความแข็งแรงไม่ยุบ ใครที่ชอบมือถือขนาดจอไม่ใหญ่ ประสิทธิภาพสูง ราคาประหยัด รุ่นนี้เหมาะมากเลยครับ ราคาเริ่มต้น ความจุ 64 กิก 16,900 บาท อันดับ 9 iPhone 13 mini เป็น iPhone รุ่นเล็กสมชื่อแต่ก็ทรงพลัง จัดเต็มด้วยชิป A15 Bionic ที่ขับเคลื่อน iPhone 13 ทุกรุ่น ดังนั้นมั่นใจได้เลยครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Super Retina XDR จอภาพ OLED ขนาด 5.4 นิ้ว ให้ภาพมีความละเอียดสูงสมจริง ในส่วนของกล้องหลังมาพร้อมกับเลนส์คู่ ก็คือเลนส์วาย 12 ล้านพิกเซล และเลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าใช้เลนส์ 12 ล้านพิกเซล เรียกได้ว่าทำทุกอย่างเหมือนกับ iPhone 13 เลย เพียงแต่ว่าหน้าจอเล็กกว่าเท่านั้นครับ รองรับระบบ Face ID หรือการสแกนใบหน้า ใครที่ชอบดีไซน์ขนาดพอดีมือและน้ำหนักเบา ราคาประหยัดจัดเต็มด้วยเทคโนโลยีระดับ iPhone 13 ก็เหมาะกับรุ่นนี้มากๆเลยครับ ราคาเริ่มต้นความจุ 128 กิก 24,900 บาท อันดับ 8 iPhone 12 ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีคุณสมบัติที่ดีหลายประการ ในราคาที่ถือว่าในตอนนี้ย่อมเยามากๆ ใช้ชิป A14 Bionic ซึ่งยังคงแรงและลื่นไหล และมีการเชื่อมต่อแบบ 5G แบบรุ่น Pro ที่มีราคาแพงกว่า และด้วยการปรับปรุงซอฟต์แวร์ของ Apple ทำให้เลนส์ 7 ชิ้นแบบใหม่ในกล้องหลัก จะทำงานร่วมกับรูรับแสงที่กว้างกว่าเดิม ทำให้ถ่ายภาพได้ดีขึ้นในที่แสงน้อย และมีภาพที่คมชัดยิ่งขึ้นโดยรวม ใช้หน้าจอ OLED ขนาด 6.1 นิ้ว ภาพสวยสีสันสดใสดูเป็นธรรมชาติ บอกเลยว่ารุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเก่าหน่อย แต่ความเร็วและความเสถียรก็ใช้ได้ แถมราคาย่อมเยากำลังดีอีกด้วยครับ ราคาเริ่มต้นความจุ 64 กิก 24,800 บาท อันดับ 7 iPhone 13 ครับ จัดเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าสนใจ เริ่มตั้งแต่หน้าจอ OLED รุ่นใหม่ขนาด 6.1 นิ้วที่สว่างมากกว่ารุ่นก่อนหน้าถึง 28% และถูกปรับรอยบากให้มีขนาดเล็กลง ช่วยให้คุณได้เต็มอิ่มกับการใช้งานที่มากขึ้น พร้อมด้วยสุดยอดชิปอย่าง A15 Bionic ที่ประหยัดพลังงานกว่าเดิม และประมวลผลสีสันของภาพได้อย่างสมจริงยิ่งขึ้น กล้องหลังสุดยอดด้วยเลนส์วายและ ultra wide ถ่ายภาพได้อย่างสวยงามสมจริง แม้ในที่แสงน้อย แถมยังป้องกันฝุ่นและน้ำถึงระดับ IP68 ทำให้มั่นใจได้มากยิ่งขึ้น ไปไหนไปกันครับ ราคาเริ่มต้นความจุ 128 กิก 29,900 บาท อันดับ 6 iPhone 14 ครับสำหรับใครที่อยากได้ iPhone รุ่นล่าสุด ในราคาเบาๆ ก็ต้องจัด iPhone 14 ขนาด 6.1 นิ้ว รับรองว่าคุ้มค่ามากครับ ซึ่งในแง่ของประสิทธิภาพการทำงาน iPhone 14 ยังคงใช้ชิปประมวลผลแบบเดิมก็คือ A15 Bionic แต่เพิ่ม GPU ให้เป็นแบบ 5 คอ นั่นหมายถึงความเร็วของเครื่องที่จะเทียบเท่า iPhone 13 Series Pro เลยทีเดียวครับ ทำให้เครื่องมีการประมวลผลที่เร็วและแรง และสามารถเล่นเกมได้อย่างไหลลื่นไม่มีสะดุด จอภาพเป็น Super Retina XDR ตัวเดิมแต่มีการปรับแสงสว่างให้สูงถึง 1,200 nit ในส่วนของกล้องปรับรูรับแสงให้ใหญ่ขึ้น ทั้งยังมีการใช้ Photonics Engine ช่วยให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีกว่าเดิม ในส่วนของวิดีโอยังมีการใช้ Action Mode ช่วยลดการสั่นสะเทือน ส่วนการใช้ SOS บน iPhone สำหรับรุ่นนี้มีการเพิ่มฟีเจอร์การตรวจจับการชนของรถเพิ่มเข้ามา พร้อมกับโทรเรียกหน่วยกู้ภัยให้อัตโนมัติ รวมถึงมีการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม ให้สามารถส่ง location ขอความช่วยเหลือได้ แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณก็ตามครับ ราคาเริ่มต้น 128 กิก 32,900 บาท อันดับ 5 iPhone 14 Plus ครับ ขยับราคาและเปลี่ยนขนาดหน้าจอขึ้นมาอีกนิด ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ Apple ผลิตขึ้นมาแทนรุ่นมินิ โดยขนาดหน้าจอของรุ่นนี้จะมีขนาดใหญ่เท่ากับรุ่น 14 Pro Max เลยทีเดียว ดังนั้นจึงค่อนข้างตอบโจทย์คนที่ชอบสมาร์ทโฟนจอใหญ่ แต่ไม่เน้น spec เครื่องที่สูงมากนัก แถมยังเปิดตัวในราคาที่ไม่แพงมาก เพราะในรุ่น 14 Plus นี้ใช้ชิปประมวลผลและ spec ต่างๆของกล้องและตัวเครื่อง ไม่ต่างอะไรกับ iPhone 14 ในอันดับก่อนหน้านี้ครับ ยกเว้นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ราคาเริ่มต้น ความจุ 128 กิก ราคาอยู่ที่ 37,900 บาท อันดับ 4 iPhone 13 Pro ครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปและอยากได้กล้องที่มีคุณภาพโดดเด่น ก็ควรมองรุ่น Pro ขึ้นไปเลยครับ เพราะว่ามีเลนส์ให้ทั้งหมดถึง 3 ตัว ครบทุกระยะ ซูมได้ไกลถึง 6 เท่า แถมรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ 4K ฉบับมาตรฐาน Dolby Vision และยังมีหน้าจอแบบ Super Retina XDR ที่มีค่า Refresh Rate ถึง 120 Hz ให้ความละเอียดคมชัดสบายตา มาพร้อมกับชิป A15 Bionic ตัวแรงของค่ายอยู่แล้ว แบตเตอรี่อึดถึกทนใช้งานได้นาน ใครที่ชอบกล้องดีๆ พร้อมเทคโนโลยีล้ำๆ จัด iPhone 13 Pro ไม่ผิดหวังครับ ราคาเริ่มต้น 128 กิก 37,400 บาท อันดับ 3 iPhone 13 Pro Max ครับสำหรับคนที่ชอบดูหนังชม MV ดูซีรีส์หรือชอบฟังเพลง ต้องรุ่นนี้เลยครับ เพราะมากับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว เป็นหน้าจอ OLED Super Retina XDR แบบ HDR ภาพคมชัดสวยงามสมจริง เสริมด้วยลำโพงคู่ระบบสเตอริโอซ้ายขวา ให้คุณเต็มอิ่มเต็มตากับการดูซีรีส์จากแอปดังอาทิ Netflix WeTV รวมไปถึง YouTube หรือจะฟังเพลงก็ตอบโจทย์ เสียงดังฟังชัด ถ่ายภาพก็สวยมีเลนส์ครบทุกระยะถึง 3 ตัว ชิปประมวลผล A15 Bionic ไหลลื่นทันใจ ส่วน spec อื่นๆ ไม่ต่างอะไรกับ iPhone 13 Pro ในอันดับก่อนหน้านี้ครับ ยกเว้นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ราคาเริ่มต้น 128 กิก 49,900 บาท อันดับ 2 iPhone 14 Pro ครับสำหรับใครที่มีไลฟ์สไตล์ชอบใช้งานมือถือหนักๆ หรือมีแอปที่ต้องการประมวลผลเยอะๆ และต้องการสมาร์ทโฟนที่เร็วแรงที่สุด ก็ต้อง iPhone 14 Pro เลยครับ เพราะรุ่นนี้เขามีการเปลี่ยนชิปประมวลผลเป็น A16 ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรุ่น 14 Pro และ 14 Pro Max โดยเทคโนโลยีที่ใช้นั้นค่อนข้างทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายเจเนอเรชันเพราะว่าใช้ CPU 6 core ที่เป็น core ประสิทธิภาพสูง 2 core และเป็น core ประหยัดพลังงานอีก 4 core จึงทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น 40% และใช้พลังงานน้อยกว่าชิป A15 ถึง 20%และมาพร้อมกับ GPU 5 core ที่เหมาะกับการเล่นเกมหรือแอปที่ใช้งานด้านกราฟิกที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังใช้ Neural Engine 16 core ที่ประมวลผลได้ 17 ล้านล้านรายการต่อวินาที ในส่วนของคุณภาพกล้องได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ ให้ความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซลในกล้องหลัก ปรับเซ็นเซอร์ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม 65% ในส่วนของแฟลช True Tone มีการปรับใหม่ให้สว่างกว่าเดิม สวยงามสมจริง ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบรอยบาก รุ่นนี้ปรับปรุงใหม่แล้วนะครับ เพราะรุ่นนี้มีฟีเจอร์ Dynamic Island ซึ่งสามารถยืดหดแถบสีดำได้ ทั้งยังกดเล่นได้อีกด้วย และยังมีคุณสมบัติหน้าจอมืดแบบ Apple Watch ซึ่งมันจะทำให้คุณมองเห็นข้อมูลต่างๆ บนจอได้ตลอดเวลา และยังมีส่วนอื่นๆ อีกมากมาย เช่นการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียม เมื่อไม่มีสัญญาณ Action Mode Photonic Engine Auto Focus เหมือนกับ iPhone 14 รุ่นปกติอีกด้วยครับ ราคาเริ่มต้น 128 กิก 41,900 บาท อันดับ 1 ได้แก่ iPhone 14 Pro Max ครับ ใครที่ชอบจัดเต็มชุดใหญ่และต้องการเป็นที่สุดของเทคโนโลยี โดดเด่นสะดุดตาและต้องการสิ่งที่ดีที่สุด ก็ต้องจัด iPhone 14 Pro Max ไปเลยครับ ที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ 6.7 นิ้ว มาพร้อมกับชิปประมวลผล A16 ที่ดีที่สุดในขณะนี้ รองรับการทำงานหนักๆ กราฟิกโหดๆ หรือเกมเวอร์ชั่นใหม่ๆ ที่มีลูกเล่นซับซ้อนและความสามารถในการประหยัดพลังงานที่มากกว่าเดิม ในส่วนของกล้องให้ความละเอียดถึง 48 ล้านพิกเซล พร้อมกับรูรับแสงที่กว้างขึ้นกว่าเดิมทำให้ภาพที่ออกมาคมชัดและเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน และในส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็สุดยอดไม่ต่างอะไรกับ iPhone 14 Pro รุ่นก่อนหน้าเลยครับ มีเพียงหน้าจอที่ใหญ่สะใจขึ้น ความละเอียดของหน้าจอดีกว่า รวมถึงความจุของแบตเตอรี่ที่มีมากกว่าครับ ราคาเริ่มต้น 128 กิก 14,900 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google 10 ครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้ iPhone รุ่นอะไรอยู่ครับ ใช้แล้วดีไม่ดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อครับ ครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด iPhone ทั้ง 10 อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆชอบ iPhone รุ่นไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม ป้าย